มีลูกค้าถามมาบ่อยๆนะครับว่าการรีไฟแนนซ์รถยนต์แบบเปลี่ยนผู้เช่าซื้อคืออะไร การรีไฟแนนซ์รถยนต์แบบเปลี่ยนผู้เช่าซื้อก็เหมือนกับการรีไฟแนนซ์รถยนต์แบบปกติอะครับแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีการเปลี่ยนผู้กู้เป็นคนใหม่ครับอย่างเช่นอาจจะเปลี่ยนเป็นคนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่น คนที่เราไว้วางใจได้ ต้องหาคนที่ไว้วางใจได้นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยจะถูกการโอนกรรมสิทธิ์ไปหาบุคคลคนนั้นครับ และเหตุผลส่วนใหญ่ที่ลูกค้านิยมรีไฟแนนซ์แบบเปลี่ยนชื่อก็คือ1นะครับตัวเองเนี่ยผ่อนรถต่อไม่ไหว ก็จะส่งต่อรถให้กับบุคคลคนอื่น อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นบุคคลอื่นที่เราไว้วางใจได้ ให้เขาเนี่ยมาจัดไฟแนนซ์ผ่อนต่อครับ เหตุผลที่2นะครับก็คือตนเองเนี่ยไม่มีศักยภาพที่ดีพอที่จะยื่นกู้ได้ เช่นอาจจะติดปัญหาเรื่องเครดิตบูโร อาจจะติดเรื่องของอาชีพรายได้ที่ไม่แน่นอน ก็จะต้องหาบุคคลคนใหม่เนี่ยที่เราไว้วางใจได้เนี่ยมาเปลี่ยนผู้เช่าซื้อ และเราจะต้องหาคนที่มีเครดิตดีนะครับ และมีเอกสารรายได้การทำงานที่ชัดเจน มันจะส่งผลให้การขอวงเงินกู้เนี่ยผ่านง่าย จะได้เงื่อนไขที่ดีจากไฟแนนซ์อย่างเช่นเรื่องของวงเงินกู้ที่สูง อัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม และก็ได้เงื่อนไขที่ดีจากสถาบันการเงินครับ แล้วถามว่าลูกค้าจะต้องนำเงินไปปิดหนี้เองก่อนไหม จะต้องไปดำเนินการโอนรถที่กรมขนส่ง เปลี่ยนกรรมสิทธิ์รถเป็นบุคคลคนใหม่ก่อนไหมถึงจะมาปรึกษาเรามาขอจัดไฟแนนซ์กับเรา ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับ เพียงแค่จัดหาคนกู้คนใหม่มายื่นขอสินเชื่อให้อนุมัติผ่านเท่านั้นเองครับ ส่วนขั้นตอนการปิดบัญชีไฟแนนซ์เก่า ขั้นตอนการไปโอนกรรมสิทธิ์รถที่กรมขนส่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะดำเนินการให้ลูกค้าทุกๆ ขั้นตอนครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปรึกษาเรื่องของการรีไฟแนนซ์ลักษณะแบบเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็สามารถปรึกษาทีมงานเราได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ